ค่ะหนูเอาไขมันจากก้นตัวเองค่ะมาฉีดที่หน้า หนูไม่รู้มาก่อนว่าการดูดไขมันมันทิ้งรอยไว้ด้วย
หนูจ่ายไปแสนสามกับรอยแผลเป็นนี้นะคะ แต่ผลที่ได้กลับมาก็คือแสนสาหัสมากเลยค่ะคุณพี่
และอีธูปแดงๆอ่ะมันจิ้มโดนแก้มอ่ะเฮ้ยร้องไห้ไม่ออกอ่ะ
ไหนเราเรื่องรอยแผลเป็นให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือเป็นแผลผ่าคลอดลูกของแม่เนี่ยเป็นซึมเศร้าก่อนคลอดบุตรแล้วในขณะที่ท้อง แต่พอเรามีลูกแล้วเนี่ย ก็หายค่ะ เพราะว่าลูกมาเยียวยาเราเนาะ
ค่ะหนูเอาไขมันจากก้นตัวเองค่ะมาฉีดที่หน้าคืออยากให้หน้าแบบอิ่มน้ำฟูๆค่ะ หนูไม่รู้มาก่อนว่าการดูดไขมันมันทิ้งรอยไว้ด้วย อยากใส่บิกินี่แต่ก็คือใส่ไม่ได้ต้องใส่แบบปิดก้นอย่างเดียวเลย
รอยแผลเป็นนะคะจะเป็นในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตอนที่คุณหมอกรีดอะค่ะเขาก็จะกรีดแบบไม่ได้ยาวมาก ด้วยความที่มันเป็นมีดกรีดลงไปบนเนื้อคน เพราะว่ายังไงมันก็จะต้องเป็นรอยอยู่แล้ว
ไส้ติ่งแตกก็คือต้องผ่าตัด พอเราถอดชุดข้างนอกออก พอเหลือแต่บิกินี่แล้ว ทุกคนก็จะทักว่าโอ้โห ทำไม สะดือยาว หนูจ่ายไปแสนสามกับรอยแผลเป็นนี้นะคะ แต่ผลที่ได้กลับมาก็คือแสนสาหัสมากเลยค่ะคุณพี่
แผลเป็นมันลึกฝังใจเราเลยไหม
ผมเป็นนักแสดงครับ ตอนไป cast งานอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าเกิดเขาสมมุติว่า casting เห็นแผลเป็นอะไรประมาณนี้มันก็ มันทำให้เราเองรู้สึกไม่มั่นใจมากๆ แต่วันนี้ครับโชคดีมากที่เราต้องมารีวิวแผลเป็นตัวเองครับ
ตอนเด็กๆก็คือเป็นคนตาชั้นเดียวแล้วหางตาตกค่ะ เพื่อนทุกคนอะล้อแบบอะซิมลืมตาสิคุยกันมองตาเร็วมองตาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แผลเป็นเนี่ยเกิดจากการที่ไปเข้าผ้าห่มซาวน่าพอหลังจากออกจากผ้าห่มเนี่ยมันก็เกิดรอยแผลเป็นเนี้ยเหมือนรอยโดนน้ำร้อนลวกแล้วพอง มันก็เศร้าไปเลยนะคะ แล้วเราต้องมีรอยแผลเป็นตรงนั้นแล้วทำให้เราไม่กล้าแต่งตัวเหมือนเดิม
โอ้ย เล่าแล้วแบบอยากจะร้องไห้มากตอนนั้นน่ะ เขาจุดธูปเสร็จแล้วเหมือนเขาสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจอะและอีธูปแดงๆอะพี่ลองคิดดูนะ มันจิ้มโดนแก้มอะแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย ร้องไห้ไม่ออกอะแต่แบบถ้าเจอเพื่อนเขาอยากจะเข้าไปหยุมหัวเลยบอกว่ารู้ไหมเนี่ยฉันใช้ระยะเวลาในการรักษาแผลเป็นที่หน้าเนี้ย เกือบยี่สิบปีอะพี่
แล้วดูแลรอยแผลเป็นกันยังไง
พยายามทำทุกอย่างอะค่ะให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ลองหมดทุกอย่างอะเหมือนแบบ มันก็ใช้ได้แป๊บนึงแต่เอาเข้าจริงอะมันก็ไม่หายอะ
ก็ไม่ได้รักษาซะทีเดียวหรอกค่ะ แต่ว่าจะหลีกเลี่ยงการที่ไปทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้เกิดรอยแผลเป็นมากกว่า
ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีคนแนะนำค่ะ ตอบเลยว่าไม่ได้ผลเลยค่ะ
ถามจริง รู้จักซิลิโคนเจลกันป่ะ
ซิลิโคนเจลเหรอคะพี่ คืออะไรเหรอคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
เหมือนเจลแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
แล้ว Baycusan ล่ะ รู้จักไหม
คำนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ
อืมไม่รู้จักค่ะ คืออะไรคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้จักเลยครับ
โอ้ไม่รู้จักเลยค่ะ มันคือยาเหรอคะ
รู้จักซิลิโคนเจลและ Baycusan ได้ใน Rebac ซิลิโคนเจลลดรอยแผลเป็น มีส่วนประกอบซิลิโคนเจลผสม Baycusan สารสกัด Allium cepa และ Centella asiatica Rebac เข้าใจเรื่องรอยแผลเป็น
Biopharm Your Healthcare Partner เพื่อนคู่สุขภาพ